สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการแตกแรงนะ แตกแรงแล้วเอาไปใช้ในวิชาของกลศาสตร์โครงสร้าง ก่อนอื่นนะครับก็เดี๋ยวเข้ามาดูในตัว PowerPoint โอเค ก็มาดูกันในเรื่องของระบบแรงนะครับ ระบบแรงเนี่ยนะครับที่เราจะศึกษากันและนำไปใช้ในวิชากลศาสตร์โครงสร้างหนึ่งนะครับก็จะมีในเรื่อง ที่เป็นแบบ2มิตินะครับอันนี้แรง2มิติคืออะไรนะเราเดี๋ยวมาดูก่อนอันดับแรกเราต้องเข้าใจความหมายของแรง ที่เราคุยกันนะครับ ก็คือว่า เรามีพิกัดแกนอย่างนี้แกน x อันนี้แกน y นะครับแรงนี่ ต้อง มีขนาดนะมีขนาด ตรงนี้นะครับก็คือขนาด อาจจะเป็น F เขาใส่ขนาดก็คือ100นิวตันอย่างเงี้ยครับ อันนี้มีขนาดนะครับส่วนมีทิศทางเนี่ยนะทิศทางเนี่ยแล้วอันนี้นะทิศทางโอเคขออนุญาตทิศทางนะครับทิศทางถ้าเกิดมัน อยู่ในรูปแบบนี้นะครับ ก็คือทำมุม เป็น องศากับแกน x นะครับ ส่วนตำแหน่งของมันอยู่ตรงไหนก็คือตำแหน่งถ้าสมมติเรากดกำหนดตรงนี้ว่าพิกัดตรงนี้ก็คือพิกัด ของแกนนี้ก็คือ00นะครับก็คือว่าถ้าเราทราบอยู่ดีอยู่แล้วว่าในพิกัดเนี่ย บนแกน x แกน y เนี่ยด้านแกนขวาเนี่ยนะครับทางด้านขวาเนี่ยนะด้านนี้ quadrant เนี่ยก็จะเป็นค่า x เป็นบวกนะครับแล้วก็ค่า y เนี่ยนะค่า y เราจะใช้ให้เป็นลบ นะครับไม่เป็นบวกเหมือนกันนะ x เป็นบวก y เป็นบวก นะครับ ส่วนทางด้านซ้ายนี่ก็จะเป็น x ก็จะเป็นอะไรครับ x เป็นลบนะครับแล้วก็ y ก็จะเป็นบวกเหมือนเดิมนะครับส่วนด้านนี้ x ก็จะเป็น ลบนะครับแล้วก็ y ก็จะเป็น ลบเหมือนกันนะครับด้านนี้ quadrant ก็จะเป็น x ก็จะเป็นบวกนะ แล้วก็ y ก็จะเป็นลบนะครับก็เป็น quadrant ประมาณนี้อันนี้คือ แรงที่เกิดขึ้นใน จุดที่มันไปกระทำแล้วก็พยายามที่จะทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่นะครับ แรงเนี่ยอาจจะเป็นวัตถุก็ได้นะไปกระทำกับวัตถุใดวัตถุหนึ่งแล้วพยายามทำให้มันเกิดการเคลื่อนที่ ก็เป็นไปตามกฎของนิวตันทั้ง3ข้อที่เคยได้ เรียนกันมาใน ก่อนหน้านี้นะครับต่อไปพอเราทราบแล้วว่าแรงเนี่ยคือมีขนาดมีทิศทางแล้วมีตำแหน่งนะครับ เราก็จะทำการ ทำความเข้าใจในเรื่องของแรงกันนะครับว่า แรงเนี่ยใน2มิติเนี่ยถ้าเกิดเราเป็น scalar notation เนี่ยนะเป็นสัญลักษณ์ของสเกลาเราจะเขียนแทนด้วย fx กับ fy นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะแทนกันยังไง แล้วก็จะแทนในเรื่องของ notation ที่เกี่ยวกับสัญลักษณ์ vector notation ถ้าเกิดอยู่ในแนวแกนเป็นเวกเตอร์เนี่ย ถ้าในแนวแกน x เนี่ยเขาจะให้เป็นสัญลักษณ์คือ i ถ้าเป็นแนวแกน y เนี่ยเขาให้สัญลักษณ์เป็น j นะครับในเรื่องของเวกเตอร์ คราวนี้มาดูกัน จริงๆแล้วในการที่เราจะแตกแรงนะครับ แตกแรงอันนี้ก็พูดง่ายๆเลยนะครับก็คือการแยกหาองค์ประกอบนะครับของทิศทางของแรงในทิศทางแกน x และแกน y เนาะจำนะหรือเรียกพูดง่ายๆก็เราพูดว่าการแตกแรงอะไรประมาณนี้นะครับ แตกแรงนะครับ อันนี้การแตกแรงจริงแล้วก็ถ้าเราจำตรีโกณมิติได้มันต้องจำได้นะครับว่าตรีโกณมิติถ้าเกิดเราเขียนรูปร่างแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บเราก็จะรู้ทันทีว่าอันนี้เป็น y อันนี้เป็น x นะครับแล้วด้านนี้ก็จะเป็น r เราก็จะท่องกันเลยนะครับ sin เซตานะครับ มีค่าเท่ากับนะครับตรงไหนครับตรงที่มันตรงมุมมันก็คือ y หารด้วย r นะครับแล้วก็ cos เซตาเนี่ยเราจะท่องกันว่า x หารด้วยนะครับ r ส่วน tan เนี่ยเราจะท่องกันว่า y หารด้วย x นะครับ หรือเวลาท่องก็อาจจะเป็นชิดมุมตรงมุมข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด หรืออาจจะเป็นไซน์ตรงมุมตรงฉากนะครับชิดมุมตรงฉาก tan แล้วก็เป็นตรงมุม แล้วก็ชิดมุมก็ได้นะครับ อันนี้เป็นการที่เราจะท่องในเรื่องของไซน์ cos tan อ่ะอันนี้จบไปในเรื่องของไซน์ cos tan นะครับ นักศึกษาจำได้นะไซน์ก็คือ y หารด้วย r นะครับ y หารด้วย r cos ก็คือ x หารด้วย r นะครับ แล้วก็ tan ก็คือ y หารด้วย x นะครับ ต่อไปนะ พอเรารู้ในเบสิกพื้นฐานเบื้องต้นของอัตราส่วนตรีโกณมิติแล้ว เราก็จะมาใช้ในการวิเคราะห์ว่าทำไม fx มันถึงเป็น f cos theta ทำไม fy มันถึงเป็น f sin theta เราจำในเรื่องของเวกเตอร์หนึ่งวงกลมหนึ่งหน่วยได้ไหมวงกลมหนึ่งหน่วยเนาะไม่ว่าวงกลมนั้นจะมีรัศมีเท่าไหร่นะครับ รัศมีเท่าไหร่ รัศมีของมันก็จะมีค่าเท่ากับ1นะครับ ถ้าเกิดเราขีดเส้นขึ้นไปเส้นหนึ่งตรงนี้ รัศมีอันนี้ก็คือ r มันก็จะมีค่าเท่ากับ1ใช่ไหมครับ r มีค่ากับ1แต่คราวนี้ถ้าเกิดเรา projection เราลองดูซิว่าถ้าเกิดเรา projection ลงมา ตรงนี้จากระยะจุด00ตรงนี้นะครับมาถึงตรงเนี้ยมันถามว่ามีค่ากับเท่ากับ1ไหมไม่มีนะครับ มันก็ให้เป็น x ไว้ จากตรงจุดนี้นะครับขึ้นไปถึงแกน y เนี่ยนะครับจน y ตรงปลายจุดนี้นะครับถามว่ามีค่าเท่ากับ1ไหมก็ไม่ใช่มันจะเป็น x งั้นเวลาเราจะหาความสัมพันธ์ของมันในแต่ละด้านมันก็คล้ายๆกับรูปตรีโกณนะครับสามเหลี่ยมเนาะตรีโกณมิติเราก็เอามาคิดเลยนะครับ เริ่มต้น ถ้าเกิดเราทราบว่าตรงนี้มีมุมเท่าไหร่นะครับเราหมุนเราขีดเส้นไปมุมเท่าไหร่เราก็จะ พิจารณาเลยว่าถ้าเกิดเราต้องการที่จะทราบค่า cos เซตาอย่างเงี้ยนะครับ cos เซตา cos เซตา เราอยากจะทราบค่า cos เซตาก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับถ้าดูมุมมา cos เซตาก็จะมีค่าเท่ากับx ใช่ไหมหารด้วย1เนาะ ถ้า sin นะครับ sin เซตาก็จะมีค่าเท่ากับ y หารด้วย1โอเคไหมครับ ก็จากรูปนี้นะจากรูปนี้จำนะครับ x x แล้วก็ y นะครับมันอยู่ในแนวแกนเลยเนาะส่วน1เนี่ยคือค่าที่เป็นรัศมีเนาะแต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนค่าที่เป็นรัศมีเนี่ยเปลี่ยนมันเป็น f นะเปลี่ยนมันเป็น f ถ้าเกิดเราไม่เอา1ละเราจะเปลี่ยนรัศมีเนี่ยเป็น f นะครับรัศมีนี่เปลี่ยนเป็น f นะ เป็น f นะ สิ่งที่เกิดขึ้น ไอตัวในด้านแกน y นี่ก็ให้เป็น fy ส่วนด้านแกน x นี่ให้เป็น fx โอเคไหมครับอันนี้ถ้าเรามาดูในการพิจารณาดูกันถ้าเกิดเราจะใช้ ในการหาด้าน ของเซตาที่เป็น cos สิ ถ้าเซตาเป็น cos เราก็จะขึ้นด้วย cos เซตา เท่ากับ f x หารด้วย f เฉยๆ ใช่ไหมครับเพราะเราจะหาค่า fx แสดงว่า fx นั้นก็จะมีค่าเท่ากับ f คูณด้วย cos เซตา โอเคนะครับ ส่วน fy เราจะหา fy ก็จะกลายเป็น sin เซตามีค่าเท่ากับ fy หารด้วย f โอเคนะครับแสดงว่า fy หารด้วย f เนี่ยผมขอลบนะ เอาไปดูเขียนใหม่ fy ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ก็คือ f sin เซตา ก็จะเป็นที่มาของ scalar notation นะครับหรือเป็นสัญลักษณ์ของ scalar นะครับที่เราเขียนในแกน x นะ ก็เรามาดูตรงนี้นะครับดูตรงนี้นะครับที่ตรงนี้ อ่ะ เราก็จะทราบที่มาที่ไปว่าทำไมมันถึงใช้ sin ถึงใช้ cos โอเคใช้ cos หรือใช้ sin นะครับใน fx fy แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนมุมเปลี่ยนด้านไป สังเกตอยู่ที่มุมนะ มุมเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดเนาะว่าจะใช้ cos หรือใช้ sin ก็แล้วแต่เรามองของมุมนะครับสมมุติว่าครูจะเอามุมมาเป็นตรงนี้เป็นอัลฟา พอเป็นมุมอัลฟาตรงนี้เกิดอะไรขึ้นครับแกนที่เราจะหาค่าตรงนี้ มันก็จะกลายเป็นตรงนี้กลายเป็นเท่าไหร่ครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นfy fx ก็อยู่ที่เดิมใช่ไหมครับ fx อยู่ที่เดิมเนาะ fx อยู่ที่เดิมนี่ fy ไปนะครับคราวนี้เปลี่ยนจากเซตาไปเป็น อัลฟาละ เราก็มาเขียนเลยครับ ว่าถ้าเกิดเป็นอัลฟาแบบนี้เรามองปุ๊บ ด้าน fx อันเนี้ยมันก็จะไปอยู่ตรงไหนครับอยู่ถ้ามองให้ดีเนาะเราก็จะไปอยู่ทางด้านนี้เป็น fx เนาะ fx แสดงว่าถ้าเกิดเราเอาใช้เป็นเซตานะครับเราก็มองเป็นสามเหลี่ยมตรีโกณมิติเนาะสามเหลี่ยมตรีโกณมิติแล้วนึกคิดถึงมุมนะ ต้องดูมุมนะครับมุมตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น fy อันนี้ก็จะเป็น fx อันนี้ก็จะเป็น f ถ้าเราท่องตรีโกณมิติไซน์ ตรงมุมตรงฉากนะครับไซน์ เซตาไม่ใช่เซตาเป็นอัลฟาเนาะ ไซน์อัลฟา ไซน์แกมมาเนาะอันนี้ไซน์แกมมา มีหลายแบบนะครับมีแกมมาเบต้าอัลฟานะ ไซน์แกมมา ใช่ไหม อ่ะ รูทไซน์ สับสนแล้วช่วงนี้เบอร์แกมมา ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่มองเข้าไปปุ๊บไซน์ตรงมุมก็เท่ากับ f ตรงมุมเลยเนี่ยตรงไปก็คือ fx ด้วย f โอเคไหมพออย่างนี้เราจะทราบค่า fx มันก็เปลี่ยนไปกลายเป็น fx มีค่าเท่ากับ f คูณด้วยเท่าไหร่ครับ f คูณด้วย sin เห็นไหมครับทำให้เห็นว่า เราจะใช้ cos ใช้ sin เนี่ยมันขึ้นอยู่กับมุมที่เรามองเข้าไปนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนไปเลยใช่ไหมถ้าเกิดเป็นมุมนี้นะครับอันนี้เป็นเซตาอันนี้เป็นแกมมาเนาะมุมแกมมานี่เปลี่ยนไปเลยถ้าเกิดเป็น cos ก็จะกลายเป็น f y หารด้วย f นะครับซึ่ง f y ก็จะมีค่าเท่ากับ f cos เนาะ แกมมา ประมาณนี้เนาะโอ้ตัวครูบังนะครับตัวครูวันบังเดี๋ยวครูขออนุญาตเขียนข้างบนเนาะเขียนข้างบน นะครับเขียนข้างบน ถ้าเกิด เป็นมุมนี้นะเป็นมุมที่เรามองเป็นแกมมานี้นะ เสร็จแกมมานะครับถ้าเป็นไซน์ แกมมาตัวนี้ก็จะมีค่ากับเท่าไหร่ตรงมุมนะครับก็คือ fx หารด้วย f โอเคไหม เราจะได้ออกมาก็คือเป็น fx มีค่าเท่ากับ f คูณด้วย sin แกมมานะครับ ส่วนถ้าเป็น cos นะถ้าเป็น cos ครูลบนะนี่ sin จบนะครับถ้าเป็น cos ผมขอเขียนตรงนี้แล้วกันนะครับถ้าเป็น cos แกมมาเท่ากับ f y หารด้วย f นั่นแสดงว่า fy นะครูขอเขียนตรงนี้ fy ก็จะมีค่าเท่าไหร่ครับ fy ก็จะมีค่าเท่ากับ F cos โอเค ก็เป็นที่มาที่ไปของตรงนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของ f แล้วก็ f กำลังสอง fx กำลังสองอันเนี้ยก็จะมาจากตรีโกณมิติเหมือนกันนะความสัมพันธ์ของมันเนาะด้านนี้เป็น r ด้านนี้เป็น x ด้านนี้เป็น y เราจะหา r นะครับ มันเขียนด้านนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ ขอเขียนข้างบนนะ ขอลบก่อนนะครับ ถ้าเป็น มุมมันนะครับ เป็นในเรื่องของตรีโกณมิติเหมือนเดิมนะ ความสัมพันธ์ของสามเหลี่ยมนะครับ อันนี้เราก็เขียนแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ r ออกมา กำลังสองมีค่าเท่ากับ x กำลังสองบวกด้วย y กำลังสองนะครับ พื้นที่ของแต่ละด้านเนี่ยนะ ด้าน x เนี่ยนะ พื้นที่ด้านนี้กับพื้นที่ด้าน y ด้านเนี้ย ถ้าพื้นที่ด้าน x กับด้าน y บวกกันเนี่ย นะครับ มันก็จะได้เท่ากับพื้นที่ด้าน r กำลังสองเนาะ จากสามเหลี่ยมที่เราได้ศึกษากันมา ตั้งแต่มัธยมนะครับ โอเค เราก็ได้สูตรตรงนี้ออกมา และสุดท้ายก็จะเป็น f นะครับ มีค่าเท่ากับ fx กำลังสองบวก fy กำลังสองและถอด square root ส่วนมุมที่เราจะหาก็ใช้เซตามีค่ากับ tan ย้ายข้างมาด้านหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วมันคือ tan นะ จริงเราเขียน tan เซตามีค่าเท่ากับ fy หารด้วย fx นะ พอย้ายข้างไปของ tan ก็จะกลายเป็น arc tan นะครับ arc tan นะครับ แล้วก็ fy หารด้วย fx เหมือนเดิม โอเค ก็จะเป็นที่มาที่ไปของสูตรอันนี้นะครับ ตามนี้เลย โอเค ถ้าเกิดเราเข้าใจแล้วนะครับ ก็ ขอลงมาในเรื่องของสเกลาร์สเกลาร์ก็ไม่มีอะไรสเกลตัวเวกเตอร์นะครับ เวกเตอร์ของ สัญลักษณ์ของเวกเตอร์ก็อยู่ในเรื่องของ แกนนะครับ เราจะแตกแรงเนี่ยเราพิจารณาทิศทางของมันว่าไปทางแกน x ไปทางแกน y นะครับ ถ้าเกิดแรงเนี่ยครับ ถ้าเกิดแรงมันมาทางนี้นะครับมาทางนี้ ก็จะเป็นในแนวแกน x ที่เราแทนเป็น i นะครับ แต่ถ้าเกิดมาทางนี้ ตรงนี้ถ้าเกิดเป็นจุด00เนี่ยนะ00เนี่ย ถ้ามาทางนี้ก็เป็น x เหมือนกันนะ แต่เป็น i แล้วก็เป็น i เหมือนกัน แต่ถ้ามาทางด้านซ้ายก็เป็นไงครับ มีค่าเท่ากับติดลบเนาะ ติดลบไปทางขวาก็มีค่าเป็นบวก ก็มีแค่นี้เองนะครับ เวลาเราแตกแรงสุดท้ายเนี่ย เราต้องการที่จะเอาแรงของแต่ละแรงไปอยู่ในแนวแกน x และแนวแกน y ไม่ว่าจะมีแรงใดๆนะ มีกี่แรงก็แล้วแต่ที่มากระทำที่จุดนั้น เราต้องทำแรงทุกๆแรงให้อยู่ในแนวแกน x แล้วแนวแกน y เราก็จะแบ่งว่าในแนวแกน x มีอะไรบ้างนะครับ เป็นเวกเตอร์นะครับ สัญลักษณ์เวกเตอร์ก็แทนด้วย i อ่ะ ต่อไปเราไปดูนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะ ขออนุญาตลบแป๊บหนึ่งนะครับ เรามาดูกันว่า ถ้าสมมติว่าจากรูปนี้ข้างบนนะครับจากรูปข้างบนนี้มองเห็นนะ จากรูปนี้ นะครับจากรูปนี้นะ มีแรงอยู่นะครับ F1 F2 F3 ต้องทำให้แรง F1 F2 F3 นั้นอยู่ในแนวแกน x แล้วก็แกน y หรือถ้าเป็นในลักษณะของเวกเตอร์นะเวกเตอร์ก็อยู่ในแนวแกน x เนี่ยคือ i แกน y คือ j เขาก็มาเขียนได้ว่า F1 F1i F1y j นะครับในแกน x กับแกน y เช่นเดียวกันก็เขียน F2 F3 ตามนั้นนะครับอยู่ในแนวแกนนะครับก็ i i นะครับสังเกตเครื่องหมายให้ดีนะครับเห็นไหม F2 เนี่ย F2 มันมาทางไหนครับถ้าอยู่ในแนวแกนนี้นะครับ F2 เนี่ยมันจะมาทิศทางที่เป็นลบ มันจะเป็น F2 x i ติดค่าลบโอเคไหมครับ นะครับสังเกตให้ดีส่วนค่า y ก็เหมือนกันนะถ้าเป็น ลงมาด้านล่างอันนี้ก็จะเป็น f3y j นะครับติดค่าลบ เราก็จะเห็นว่ามันมีบวกมีลบเป็นทิศทางของเวกเตอร์อ่ะต่อไปถ้าเราทราบอันนี้แล้วนะครับทราบอันนี้แล้วทำความเข้าใจแล้วเราก็มาดูในรูปข้างล่างต่อไปว่าในรูปข้างล่างเนี่ยนะ ที่เรามองเนี่ย ที่เราเห็นเนี่ยครูก็ทำเป็น ให้เราเห็นว่า F1 แตกลงไปในแกนแนวแกน x แกน y F2 F3 เรามาทำการเป็น Cartesian ของมันที่เป็นเวกเตอร์ notation เป็นสัญลักษณ์ของ Cartesian ในแนวแกนนะในเวกเตอร์เนาะเราก็ได้มาว่า F R เนี่ยมีค่า F1 F2 F3 แบ่งเลยแบ่งกลุ่มเลย F1 ก็อยู่ตรงนี้นะ F1 เห็นไหม F1 ส่วน F2 F2 ครูขอเป็นสีแดงนะครับ F2 ก็คืออยู่นี่ F3 นะครับ F3 ครูขอเป็นสีม่วงเป็นสีดำ อันนี้คือ F3 เสร็จเรียบร้อยเอา F1 นะครับจัดหมวดหมู่มัน จัดหมวดหมู่ F1 นะครับ F1 แล้วก็ F1i นะครับ F2i F3i จัดไปอยู่ใน F ไปอยู่ใน I จัดหมวดหมู่แล้วเห็นไหม อันนี้ก็อยู่ใน J เห็นไหมครับ ก็จะแบ่งออกมาเลย F1i เนี่ยเป็น F1x เนี่ยมีค่าเป็นบวกนะส่วน F2x เนี่ยมีค่าเป็นลบนะ F3x เนี่ยก็มีค่าเป็นบวกนะดูทิศทางของลูกศรเห็นไหม F1 F1x มาทางนี้นี่ F1x มาทางนี้เป็นบวกนะครับ F2x มาทางนี้มีค่าเป็นลบนะครับ ส่วน F3x เนี่ยมีค่าทางนี้ก็เป็นบวกนะครับก็ใส่เข้าไปในบทนี้ มันก็ปิดด้วยวงเล็บเป็นค่าของ i ตรงนี้นะครับ โอเค ไปให้ดูนะครับ มันก็ปิดวงเล็บเข้าไปก็จะกลายเป็นว่า ใน i เนี่ยก็จะมี f1 นะครับถึง f3 เป็นอยู่ในแนวแกน x บวกด้วย F1 y F2 y F3 y แต่อยู่ในแนวแกน j ก็คือแกน y นะครับก็แทนสัญลักษณ์เป็นเวกเตอร์ด้วย j เข้าไป เราจัดรูปได้อย่างนี้ก็เอามาบวกลบกันของแต่ละพจน์ f1 ลบ f2 บวก f3 ก็จะได้ออกมาเป็น fri frj เนาะ fri frj คืออะไรนะครับ มันก็จะสุดท้ายมันจะได้เป็น นะครับแรงออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นสมมติเป็นแกนอย่างนี้เราก็อาจจะเป็น f นะ f r ไม่รู้มีค่าเท่าไหร่นะ x ในแนวแกน i นะครับ แล้วก็ f r y ในแนวแกน j สุดท้ายเลยเนี่ยเราต้องทำยังไง เอาแรงมันมาพิจารณา หาค่า แรงลัพธ์ ก็คือค่า เวกเตอร์ของมันมีขนาดเท่าไหร่ แล้วมีทิศทางเท่าไหร่ ตรงนี้มันจะได้เป็น FR ซึ่ง FR เนี่ยนะครับ บางทีเราก็จะใช้ การคิดเลยว่าจะ FR เนี่ยนะ เท่ากับ F R x นะครับ บวกด้วย F R y นะครับ ทั้งหมดยกกำลังสอง ถอด square root ได้ค่า FR เลย โอเค ส่วน tan หามุมมันหามุมเลยว่ามุมเท่าไหร่เนี่ย ครับเซตาตรงนี้ ก็จะได้เท่ากับ tan arc tan นะครับ แล้วก็ f อะไรครับ f r y หารด้วย f r x เราก็จะได้ค่า ของมุมเสร็จเรียบร้อย เราก็จะรู้เลยว่า อ๋อ ไอ เวกเตอร์ของ แรงที่หลาย ๆ แรงเนี่ยมันกระทำเนี่ย มันมีค่าเท่ากับ FR นะ แรงขนาดเท่านี้นะทำตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ วิ่งไปทางขวา มุมเท่านี้นะครับ รู้ขนาด รู้ทิศทาง รู้ตำแหน่ง ก็เป็นอันจบว่าเราคำนวณได้แล้วว่าทิศทางไปทางไหน โอเค ก็ เราลองมา พิจารณา กันหนึ่งข้อ โอเคนะครับ พิจารณากันหนึ่งข้อ สมมุติว่าเราจะหา มาลองมาแตกแรงกันดีกว่า แตกแรงกันสักหนึ่งข้อ เอาง่ายๆนะครับ สมมติว่าครูบอกว่า มีแรงอยู่หนึ่งแรงเนาะมีแรงอยู่หนึ่งแรง มุมเท่านี้ มีแรงหนึ่งแรงมุมเท่านี้ มุมเท่ากับ25องศา อันนี้ F นะครับ ให้เป็น F1 ก็ได้มีค่าเท่ากับ30นิวตัน อยากทราบว่าถ้าเกิดเราจะหาแรงในแนวแกนนี้ ที่เป็นแนวแกน x เนี่ย จะมีค่าเท่าไหร่และแนวแกน y มีค่าเท่าไหร่จงหาสมมติโจทย์เขาบอกจงหา แรง ใน แนว แกน x และ y เราก็ต้องมาทำการหาเลยอันนี้คือ fx อันนี้คือ fy เราเห็นแรงแบบนี้เราก็ต้องแตกแรงจากโจทย์นะ จากโจทย์เราเห็นปุ๊บ จากโจทย์เนี่ยยังไม่มีรูปร่างแบบนี้ใช่ไหมยังไม่มีแรงในแนวแกนนี้ใช่ไหม เราอาจจะมาเขียน สมมติว่าเดี๋ยวครูเขียนใหม่ อันนี้มันคือแรงที่กระทำอยู่ในแนว แกน เขียนไม่สวยละ ขอลบก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวขอเขียนสักอันหนึ่งเขียนใหม่ ถูกต้องให้เป็นถูกตรง โอเค ต่อไปครูจะหาแรงที่มันกระทำ นะครับแรงที่มันกระทำ เท่ากับ F เนี่ยนะ ให้เป็น F1 มีค่ากับ30นิวตัน กระทำมุมเท่ากับ30องศา จงหาแรงในแนวแกน x แกน y ทำไงครับเริ่มต้น เราก็มาดูเลยถ้าเกิดแรงเนี่ยที่มันอยู่ในแนวแกน x เนี่ยนะถ้าเกิดเราพิจารณาจริงๆก็คือว่า เราก็มาดูว่าเวลามันอยู่ในแนวแกน x เนี่ย นะมันก็จะมีแรงที่เป็นสีแดงๆที่เราแตกลงมาแนวแกน x ก็คือ f 1x ใช่ไหม f 1x มันมาจากแรงอะไรมันมาจากแรงที่มีขนาดเท่ากับ F1 เท่ากับ เท่าไหร่นะ บอกต่อไปนี้เท่าไหร่30 นิวตัน มุมเท่ากับ30 องศา อันนี้กดปุ่มผิด มุมเท่ากับ30 องศา แบบนี้นะ แสดงว่า fx เราก็จะหาได้จาก fx f1x มีค่าเท่ากับ f1 คูณด้วย cos 30 องศา แล้วเราแทนค่าเข้าไปเลย f1 ก็คือมีค่ากับ30 คูณด้วย cos 30 นะครับ f1 x งั้นแสดงว่า f1x มีค่ากับเท่าไหร่ครับ ก็กดที่เลขดู กดเครื่องคิดเลขได้เครื่องคิดเลขก็กดเลยนะครับ กดเครื่องคิดเลข F ที่ F1 ก็คือ30เนาะ คูณด้วย cos 30ครับได้ค่ามา 25.98 แล้วก็ไปใส่ ก็ได้ค่าออกมา 25.98 นิวตัน ได้ F1 แล้วนะครับ ต่อไป F2 F1 F1y ถ้าหา F1y F1y หายังไง ก็จากที่มัน projection แรงเข้าไปนะครับจาก F นะ มันก็จะกลายเป็น F1y นะครับ F1y F1y มีค่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็มาจาก Fx อันนี้นะครับ F ที่มันแตกแรงเข้าไปก็จะได้เป็น F1y ก็จะมีค่าเท่ากับ F1 ใช้อะไรครับ sin 30 องศา แสดงว่า F1y ก็จะมีค่าเท่ากับ 30 sin 30กดเครื่องคิดเลขนะครับครูใช้เครื่องคิดเลขเลยนะ30 sin 30นะครับวงเล็บปิด เท่ากับเท่าไหร่ กดผิด30คูณ sin 30นะ วงเล็บปิดเท่ากับ15นะ โอเคเราก็ได้ออกมาเท่ากับ F1y เท่ากับ15นิวตัน เราก็จะได้ค่าออกมาตามนี้ แสดงว่าสิ่งที่เราได้นะครับจากแรงที่มันกระทำอย่างนี้ สุดท้ายเราจะได้แรงออกมาก็คือว่าในแนวแกน x เนี่ย Fx เนี่ย มีค่าเท่ากับ 25.98 นิวตัน ส่วนแนวแกน y เนี่ย ก็ F1y ก็จะมีค่าเท่ากับ 15 นิวตัน ก็เป็นอันจบในเรื่องของการแตกแรงหา แรงในแนวแกน x กับแกน y ถ้าเขาต้องการให้เขียนเป็น เวกเตอร์ก็เขียน i เข้าไปนะครับตรงนี้ก็เขียน j เข้าไป ก็เป็นอันทราบว่าอ๋ออันนี้ทิศทางอยู่ตรงนี้นะ ถ้ามองงี้ปุ๊บเป็นค่าบวกทั้งคู่ใช่ไหมครับเป็นค่าบวกทั้งคู่เนาะเพราะว่าอะไรอันนี้มัน y ก็มาทางบวกนะครับ x อันนี้ก็มาทางบวกโอเคไหมครับ โอเคมานี่เป็นการแตกแรงนะเดี๋ยวเอาไว้คลิปต่อไปเราจะมีหลายๆแรงแล้วเราก็ เอามาทำการฝึกกัน ครูก็ได้ให้แบบฝึกหัดเราไปแล้วเนาะก็ลองไปทบทวนลองทำในข้อนี้ดูนะครับว่า ถ้ามันมีแรงอยู่2แรงประมาณนี้2แรงประมาณนี้ นะครับให้หา F1 ก่อน F1 ว่าใน F1 ในแกน y มีค่าเท่าไหร่ในแกน x มีค่าเท่าไหร่ เสร็จเรียบร้อยก็ไปทำ F2 แต่ F2 เนี่ยมันไม่มีมุมบอกเราก็หามุมจะใช้ตรีโกณมิติ แล้วก็ทำ F1 กับ ไอ้ F2 เนี่ยให้อยู่ในแนวแกน x กับแกน y เสร็จเรียบร้อยเราก็เอา แรงในแนวแกน x มาบวกลบกันได้เท่าไหร่เราก็จะรู้ว่ามันไปทางซ้ายหรือไปทางขวานะครับส่วน Fy นะครับเราก็จะเอาค่าของ F1 y กับ F2y เนี่ยมาบวกลบกันเราก็จะรู้ว่ามันไปทางทิศทางไหนนะครับ แล้วเราสุดท้ายก็เอาแรง Fx นะครับแล้วก็ Fy เนี่ยที่เป็นแรงลัพธ์ของ Frx กับ Fry เนี่ย เอามาทำไงครับยกกำลังสองนะครับเอา x ry กำลังสองบวก f r x กำลังสองเนี่ยนะบวกกำลังสองบวกกันแล้วก็ถอด square root เราจะได้ทราบแรงลัพธ์นะว่าแรงลัพธ์มีขนาดเท่าไหร่ แล้วเราก็เอาแรงลัพธ์เนี่ยสุดท้ายก็จะมาหามุมได้นะว่า มุมของแรงลัพธ์มีขนาดเท่าไหร่เราก็จะได้คำตอบว่าอ๋อไอในแท่งเพลาอันนี้ในแท่งเพลาอันนี้ ในแท่งพินพิกัดอันนี้นะในแท่งนี้นะ มันมีแรงทำเท่าไหร่ แรงน่าจะวิ่งออกไปประมาณนี้เนาะ ก็เป็นการต่อยอดลงไปในของกลศาสตร์โครงสร้างก็อาจจะไปดูว่ามีแรงใน ชิ้นส่วนโครงถักโครงคาเท่าไหร่นะครับเราก็เอาไปคำนวณต่อในเรื่องของความแข็งแรงวัสดุต่อไปได้ในอนาคตโอเคนะครับก็ฝากให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดอันนี้นะครับแล้วก็ให้หาแรงเลยนะว่าในชิ้นส่วนเนี้ยมันมีแรงกระทำไปเท่าไหร่นะครับ โอเคก็ ขอ ไว้เจอกันคราวต่อไปครับสวัสดีครับ